สบายดีพี่น้องสบายดีสุขุสุคนเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับช่องน้องสาวหล่าคือเก่า หลายผู้หลายคนก็ให้มาอัปเดต อัปเดตเรือนสาวจ่อยให้เบิ่งเนาะเดี๋ยวเราสิ อัปเดตให้เบิ่งพี่น้อง แต่ตอนนี้มาเบิ่งก่อนเพิ่นเฮ็ดหยัง ให้
อุ้ยเพลงคือดัง
ให้ช่างกินเนาะ
สบายดีพี่น้อง ไปใส่ไปใส่
บ่มันตัว
บ่มีไผอยู่แล้วพี่น้อง
อืม
แม่เฒ่าเราไปไสซะสาวจ่อย
ไปใส่ไปใส่
ฮะ
แม่เฒ่าเราไปไส
ไปพักนี่เสียเนี้ยเนี่ย
ลวกผัก
สิลวกวะ
อืม บอกคือก่อนนะ แก่
มีหยังสิเฮ็ดให้เขาเจ้ากินน่ะ
ลวกผักตำหมกแตงน้ำน้ำผักพี่น้อง
อ่า
เนยเนี่ยน้ำไผ่มึงน่ะ
น้ำผัก ลวกผักตำบักแตงกับน้ำผักพี่น้อง
เออน้ำผัก
เอามาแต่ไสน้ำผัก
เขาซื้อมาแต่มันอยู่เพื่อ
พอดังๆเลยเด้อเฮ้ย
เออ
เพื่อเอามาแต่บ้านนโย
ให้มันนั่น ถ่วงเพลง ร้อย
ร้อยร้อย
จะกระหวะดังๆลูก
เพิ่นสิตำแตงพี่น้องลวกผัก
ตำแตง
แล้วก็ น้ำผักเนาะ แม่เฒ่าเราไปเล่นบ่
ว่าจะคือว่าข่อย
ผู้ อยู่ผู้
อยู่ไส
อยู่ห้าของ
เออ เพิ่นไปหาเล่นหาม่วน
เออ
ใช้ห้องนอนเจ้าน่ะสาวจ่อย
ของใต้
ห้องกลาง
ได้ของใต้
บุกของน้องสะจ่อย
ห้องนี้
อ่า
เออ น่ะพี่น้องห้อง ห้องสาวจ่อย
ฮะ
จ่อย
ฮะ
ห้องนอนเพิ่นเนาะ
โอ้โหงง มันคือทาง
มาแต่มืออื่นบ่ได้ยังโอ้ยมืออื่นบัญชีเนาะ
ยังบ่แล้วงง เออ
แม่ติ้งค่อยคันเด้ คันนี้ใช่เด้อ เสียงเพลงก็ลอยมาลอยมาพี่น้องเอ้ย
จักว่าสิ โดนซะบ่จักบ่
อืม
มาสอนมึงดูดอกอยู่ในโรงเรียนนี่เลย
มีแต่อ้ายแหล้วในโรงเรียน
อืม
บ่มีน้องดอกเมื่อกี้เห็นบ่าวขอดอยู่เพิ่นสิหาหดสวน
แล้ว
หดสวนโรงเรียน
เขาปลูกผักได้เขากะซีเรีย
บ่ เออ เห็นเพิ่นย่าง ถือบัวอยู่
อืม
นี่ใช่
อันช่างมาครบบ่
มาสามคนครบแล้ว
อ่ามาครบเนาะสามคน
เออนะครับเวลากระดิกระดิกใจอยู่
ใช่ใช่
แม่นเนาะ
ไปถ่ายเดือนหกก็ใส่ห่อ อืมคนก็หันหัวแต่ว่า
<laughs> แม่นกว่า
ทำมาให้ไม่ดอกเพราะว่าอืมตรงคืออ่ะมูแล้ว
อันนี้ยังว่าสาวจ่อยเพิ่นว่าพี่น้อง คันมุงสังกะสีแล้วก็ดีใจ คันฮอดเดือนหกเดี๋ยวฝนสิห่ำไม้มันสิดอก
แม่
เพิ่นว่า
คัน
คันมุงสังกะสีแล้วก็ดีใจก็มื้อนี้ก็แล้วอยู่ดอกเนาะ
แม่
แค่กระถาง
เพราะว่ายังบ่ได้หลายเด้
อืมถ่านมัน มันร้องเพลง
มันต้องแซงนี่ว่า
สาวจ่อยว่ามีรสดีได้
สาวจ่อยบ่ได้ซื้อรสดีร้อย มื้อกินอยู่เฮือน
นี่
หือสาวจ่อยสิตำ สาวจ่อยสิตำให้ เขาลุงช่างกิน มื้อใดจั่งมื้อกินอยู่เฮือนเฮา
ลุงได้ แม่นลุงได้
สบายดีป้าลุงดูลอย
เแต่ว่าลุงช่างบ่แม่นลุงเด้อ
นั่นน่ะ บ่แม่นบ่
ว้ายเขาเป็นหลาน
หลานช่าง ก็ย้านแหล้วน้อยๆเด็กน้อย ทางบ้านเฮาน่ะต้องซักเป็นซักพี่น้องเอ้ย
ซักเป็นซักโลดได้
คันซักบ่เป็นซักนะมันสิล่ม
เฮ้ยช่างมันสาวจ่อยนะเฮ้ย
อ่ะ
พุ่นน่ะคือบ่ขอบคุณ
ฮะ
คือบ่ขอบคุณ
หนาว อืมนอนก็ได้ ก็นอน นอนไปเรื่อยๆ
เบิ่งผู้ใดแล้วยิ้มเปื้อๆเอ้ย
ไว้ซื้อใส่
บ่ได้มีหยังพี่น้องว่างเปล่าเลยตู้เย็นน้ำ
ว่างเปล่าพี่น้องเอ้ย
มีน้ำสามขวด มะกอกสามหน่วย ยังเฮ้ยนี่
กะปิ กะปิ สาวจ่อยเพิ่นมากินกะปิเนาะ บ่มีหยัง
โทรทัศน์เบิ่งได้อยู่เฮ้ย
ก็ตาย
อ้าวโทรทัศน์ก็ตายพี่น้องเอ้ย
ตายก็เป็นเดือนสองเดือนเลย
เออภาพมันบ่มาบ่
แล้วเลย
โทรทัศน์ตาย
บ่เคยเข้ามาได้
ให้สาวจ่อยพาเข้าเบิ่งห้องนอนดู
อืมกลางอาย
นางอายบ่
เดี๋ยวบัดเฮือนใหม่ซะก่อนจังบุก
เฮือนใหม่ยังเบิ่งเนาะ
ไปมึงล่างแล้ว
เฮือนหลังนี้แหละเป็นตาเบิ่งป้าลุง
บักแรงนี่
พี่น้องอยากเห็น เอฟ ซี สาวจ่อยเพิ่นอยากเห็น เนาะสาวจ่อย
ฮะ
เอฟ ซี เจ้าอยากเห็น
เออ
<laughs> ไปไป สาวจ่อย
บุกห้องนอน
บุกห้องนอน มีหยังห้องนอนนะ
บ่มีหยัง
ไปเข้าไปเบิ่งห้องนอนหม่องเพิ่นเอาผู้ชายมานอนนำเอาเคยเอาผู้ชายมานอนอยู่
บ่
อันนี้เสื้อผ้า
เสื้อผ้า นี่พระของนอกนั่น
ใช่
อืมอืม
อันนี้
อืม
เออ
ทางด้านหนาวแล้วพี่น้อง
หนาวบ่
หนาวมันเป็นปล่องได้ลมเถอะเป็น
เดี๋ยวมาดูสาวจ่อย
ก็เนี่ยห้องไอ้เมียกัน
เออว่าร้อน
ตัวนั้นห้องเงินแม่เฒ่าบ่
แม่คือห้องผ่าดิ
เออโดยปะ
เห็นแหละ บ่
เห็นแล้ว
สมใจ
งานงานและงาน
โอ้ยก็งามส่ำเจ้าของนั่นแหละเนาะ
จะมุ่งหรือว่า
ห่วย
สิบโมงพอดี
ข้าวเช้าทำกินได้อืมอะไรนั้นเดินดี
ถ้าให้กินผัดบ่กิน
ปา ด คือบ่กินในเฮือนน่ะ
อืม
ทอดไข่ทอดไก่
อ้าวเขาทอดทอดไก่
มีอยู่
ปิ้งเขียด
ทำแต่ว่า
ปาดเจ้าจ้อยยังบ่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยสิบโมงแล้ว
แม่แม่เดินนี่หาไม่เจอ
ผู้เดียวแล่นหันแล่นนี่เนาะ
อืม
ก็จะขึ้นมาตั้งน้ำสวยนางว่าเขาเจ้าสิเทคาน
เทเทคานก่อแอวบ่เพิ่นเว้านั่นหยังนี่แหละ
เทคาบ่สิเทคานก่อนเทคานแล้วก็ก็
อ่า จัง จังสิก่อแอว
เทคานไว้มื้อนี้มื้ออื่นพู้นแหละ ถ้าแม่นเขาเจ้าเทมื้อนี้นะ
แม่น
พอดีมุงหมดแล้ว
บัดแล้วเพิ่นเพราะว่าบ่ได้ บ่ได้ตักบ่มื้อนี้นะ หรือแนวใด
น่ะมันเต็มคือเก่าแม่นติจ่อย ของเขามุงเนาะ บ้านสิได้ใส่น่ะ
โมงกับนะพาเบิ่งทางคัสมุงแรกบ่ทางคันแรกทางกสิเตียตักน้ำ
อืม
คันขึ้นตั้งหน้าไปโทรลงไปบอกเด้อ
เออ
โทรลงไปบอกเราเดี๋ยวข้อยสิขึ้นมาตักซอย
ให้เจ้าหลานมาตักสวย
หลายคนมันจังแล้วเร็วซ่านมันบ่ทันเขาเดะ
อืม
คันใดยังว่าเปิดเอาเนาะ อันนี้มันไกล
อืม
ไปคนกะ
เฮาก็บ่อยากหาบ คันบ่อยากหาบเฮาก็เอารถเข็นนั่นเด้ขึ้นมา
อยู่เอา
แล้วก็ยู่เอา พี่น้องเพิ่นว่ายู่เอารถเข็นมายู่เอาเพิ่นว่า เฮาก็ยู่เอาโลดเนาะมันจังง่าย
แล่นบัดในซาจอยไปขึ้นบ้านใหม่แล้วสิใส่น้ำมันใช้ หาเงินเรือจากเหตุเฮือนก็
แม่น
สิทางใด
สิทางได้
หรือว่า
แต่ตอนนี้นะ
ก๊อกเนาะทางก๊อกพี่น้องเอ้ยเพิ่นถามหลายคนว่า บัดสาวจ่อยขึ้นเรือนใหม่สิเอาน้ำใช้ใช้ คัน บ่มีอันนั้นน่ะเพิ่นก็สิทางใดพี่น้องคันเงินคันเงินเหลือจากเฮ็ดเรือน
เงินเหลือถ้าเงินบ่เหลือกับพี่แล้วหาแต่พี่ไปใส่
อืม
คันบ่เหลือก็จำเป็นต้องซื้อสายยางมาแล้วก็ขุดถนนและถมเอา
โอ้ถนนยังไง เพราะอะไรเนี่ยมันเป็นไปบ่ได้
<laughs> อ้าวก็ขุดน้อยๆเด้พอเอาสายยางน้อยๆแบบของเราสีขาวน่ะลอดไปเด้
อืม หนทางเพื่อสิขุดอัน นา เพียงกังขา มันเพลงมาลอยมาเสียงแยงเกี่ยวกับผักอันนั้น
ตอนนี้ก็ตำเนาะ ตำแล้วสิย่อไปให้เขาเจ้าหรือบ่นี่
เออ
เออตำแล้วก็ย่อไปเลยพี่น้องสงสัยเขาเจ้าก็อยากแหละหรือแนวใดแหละ
บ่ก็ไปมีอันนี้เขาเจ้าในบัดที่เขาเจ้าจางแล้วก็ให้เขาเจ้ากินแบบนี้นะ
เออ
ตั้งไว้นะ
เฮ็ดไว้
ลูกหลานอยู่ดีๆย้านตกเรือน
คัน คันไปเฮ็ดยามจากมันสิบ่ทัน
มันสิบ่ทัน ใครแต่ว่าสร้างก็เป็นเป็นอ้ายเพิ่นเนาะ
อืม
อ้ายบ่เฮ้ย
ลูกป้าเด้
เอออ้ายเนาะ
เออลูกป้าก็อ้ายเป็นอ้ายผู้หนึ่ง
แต่แต่แม่ของแต่แม่ของข้าเป็นเอื้อของแม่
ผู้หนึงนะ
แม่แม่แม่เขาน่ะเป็นเอื้อย แม่เฒ่าพี่น้องเอ้ยแสดงว่าเคยลาก็เอิ้นแม่เฒ่าแหละ
เฮ็ดไม่เฒ่า
เออแม่เฒ่า
เขาเอิ้นว่าสาว
เออ
ห่วยเฮ้ย
หยัง
จะล็อกคอหลุด
บ่
ไปส่งมึงดู
โอ้
นางนี้ลูก
เฮือนเฮือนอัน
กินไหม
นั่นแหล้วถ้ากิน เดี๋ยวพี่น้อง เฮือนเก่าเพิ่นนี่ก็ติดโรงเรียนแต่ว่าติดหลังโรงเรียนเนาะนี่
ใช่
แต่เฮือนใหม่นั้นอยู่หน้าโรงเรียนเลยทาง เฮือนใหม่เนาะ
บอกเขาเนาะ
เห็นอะไรเฮ้ย
หยัง
ถ้าเขาตอบรังสีนี่
โอ้ยเขาเจ้าเป็นช่างบ่รั่วติ
เดี๋ยวนะ
โอ้ย เฮือนเจ้าข้อยยังรั่วเป็นสิบหม้อง
นั่นแหละเออยัดถึงเลย
อันนั้นเห็นกระเต็กละสร้างลุงตุ้ย
สะพาน หัวตั้งแต่ปีแรกเลย
รั่วตั้งแต่มื้อเฮ็ดโลดนะ
มันแมนตีนางหัว
<laughs> ที่แท้เด้อ
อะไรนี่แน่วะ
ขนาดเฮือนน้อยลมมาแรงเปียกหมด
เงื่อนใหม่ก็ยังอยู่ น้ำหกเลยเนาะ
เออน้ำหงจนจนน้ำอั้งเฮือน
คุณบอกเขาได้ไงเห็นหัวได้ไหม
บอกเขาเจ้าโลดแหล้วของอ้ายเจ้าของ
ลืมบอกได้
แกลำพักเลย
อืมถ้ามาเขามาถึง
ตำเลยพี่น้องเอ้ย
รำแล้วจ้า
เว้าดังๆพี่น้องเอ้ยเว้าดังๆ
ต้องใช้เสียงถ่วมเพลง
เสียงเพลง เสียงเพลง
น้ำยังพอ
สบายดีพี่น้อง
อ้าว
เข้าทางหน้ากล้องก็ได้
ยังใคร น้ำลายผดเนาะ
มาซื้ออันครีมมันท่าหนาพี่น้องเอ้ยแม่สาวจอยนั่น <laughs> อยากกินขนมมักถั่วดิน
เพิ่นอยากกินขนมถั่วดิน โกแก่นะบ่
เป็นคนยำให้ซะ จ่อยตำเอง
บ่ขนมมักถั่วดินนั่นเป็นแผ่นนั่นเด้บัว
เออขนมเปียงผู้มันหวานๆนั่น
เออ
กินกับข้าว สงสัย
เอาธงหนึ่งเพิ่นว่าบ่ได้อยากได้หลายดอกอยากได้ธงหนึ่งอะ
อีพอแล้วมาคือยัง
ทงเท่าไหร่น่ะ
ธงละพันกีบ
เออ
ขอบ่ให้เฮาว่าเอาเครื่องทุ่งไปยังไม่เท่าเฮาบอกว่า
แล้ว
<laughs>
ก็เลยเอาให้มัดหนึ่งไปเลยปาดกูได้สิกินเบิดเรา
เพิ่นว่ามัดเท่าใดมัดหนึ่ง
มัดเจ็ดพันใครก็ซื้อธงละพันเหรอวะ
มันได้สิบสองบ่
สิบทุ่งบ่
สิบสองหรือสิบ
ประมาณนี้แหละกำไรอยู่เออ
โลหนึ่งเฮ้ยเออ
ส่วนหลายสิบสองพู้นติ
เออโลหนึ่ง
กำไรห้าพู้น
อืมตาแสบอ่ะ
เนาะใครก็ซื้ออันละพันกีบ
บ่ชิมเลยบ่นี่
อืมชอบจอยให้คอยซีมให้ดู
แซ่บแล้วบ่เอ้ย
คิดว่า
เอาไปชิม
ชิมมึงดู
ให้น้องแคทเป็นคนชิมพี่น้องเอ้ย
สดจองอีกได้อพี่น้อง
ช่วยกัน ปาเถอะๆๆเข้าว่าบ่
นอนกลน
อืมฮึ
สุดยอด
เป็นได
นัว
เผ็ด
พี่น้องเออ
นัวเป็นนัว
ท่านให้ซีมต่อไปนี่สิ
เจ้าคือบ่ลวกจักเทื่อผัก
ย่างน้ำมาทันผด
ท่านให้ซีมต่อไปนี่นะบ่ฮอดสร้างแน่นอน
หมด คันนั้นน่ะไปซื้อมาให้เจ้าจ่อยตำเด้อลงไปตำอยู่เรือนเอา
เขาตั้งมือได้เบิดได้กลาง
กินหมดบ่
จักโมงแล้วนี่นะจังว่าแต่งขาวซะให้
ข้าวหมากบ่เฮ้ย
รหัสสิบโมง
สร้างเลย
สิบโมงแต่ง
สิแต่ง
อืม
ไวๆเด้คิวหลาย
อืม
อันนี้ตักไว้อันกินเองแน่
สาม
อืมอันนี้ของช่างพี่น้องถ้วยนี้ของเจ้าของ เพราะว่ายังบ่ได้กินข้าวเช้า
หนึ่ง
<laughs>
สาวจ่อยหาได
เออ คนคิวหลายเด้อคนนางเอกคนดัง
บ่อักตัว
ไปไปไปลวกไปลวก
โอ้ยน้ำบ่ทันละโพดซับพี่น้องเออ
กระโตคณะงามอะไรบัว
ลวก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  ออกมอกอยู่เนาะ
เออ
แบบรุ่นน้อยอันนี้เนาะ
อืมกินช่องพ่อเมีย
<laughs>
เอาทัวร์เถอะเฮ้ย
เอ่อ กินช่องผัวเมียบ่เออจะได้ว่าเอาไปให้ช่างหมดนี่บ่
เออ
ป๊าตัวช่างสามคนคือให้หลายแท้
หายแม่ช่องถวย
เดี๋ยว
เจ้าน่ะว่าพิษเด้อเฮ้ยเจ้าอัน
ข้อยนึกว่าเจ้าสิไว้กินเอง
บ่ได้ตัวตำเสา
โอ้มีตับแต่เช้าอีก
ถ้าเครื่องหรอจ๊ะ
โอ้
ปากกับเก็บอ้าว
อืมอืม
ผักในสวนเต็มอยู่เนาะ
อืมแต่มือแล้วนะเนี่ยแล้วไอ้จอย
บุญหมดแล้ว
น่ะ
ตั้งแต่มื้อใส่กระปุ้นนั่น
อืม
เอ็มมาเปิดกับพูด
อ้าวพี่น้องเอ้ยเป็นอะไรชุกแล้ว
อืม
ยังยัง
ลวกผักกวางตุ้งพี่น้องเอ้ยคันคลิปนี้มันเป็นอะไรก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเอ้ยปบเพลงผู้เขาเจ้าเปิดเพลงทั้งนั้น
ไม่ใช่จะชั่ว
อ้าวหลานนางเอ้ยอีกเลย
อยู่แบบเรียบง่ายพี่น้องเอ้ยชาวจอยนี่เฮือนผักกะซ่อนไส้นี่นะบ่แม่นหยังใดมันหัวข้อยเบิ่งคักเลย
ว่าแทบผู้เปียผู้สุดผู้
มันหัวบ่
มันหัวไทยมัน
แล้วก็มันผ่าเขาเนาะ
พา นี่วาง
เออมันผ่านี่สังกะสีมันต่อกันบ่ได้
โอ้ย แถวนี้เปิ้นบ่ได้แถวนี้เออมันไปอยู่แล้ว
ติดเดียว อืมมันผ่าเปียกหมดเพิ่นว่าพี่น้องแถวนี้ฝนผ่าเข้ามา
จะเสร็จเอาอืม
บ่ได้ว่าแต่เงินซอจ่อยคันพ้นพาน่ะเงินน้องแคทแห่งหัววุฒิไม่ได้เธอจะก็
อ่า
เดี๋ยวคุณจะพอเออนี่
ฟังจะจ่อยว่าเอาเด้อพี่น้องเด้อพบเพลงเจอใจเจอหนึ่ง
ว่าลวกผักเจ้าน่ะ
ย่างย่างพี่น้องย่างมันเปื่อย
ลวกผักใส่แป้งนัวอีกเด้อพี่น้องเอ้ยป้าน่าว่าแต่เจ๊ดำกินแป้งนัวเก่งซอจ่อยให้
อา
เงาประทันเปื่อยพี่น้อง
ลวกผักก็ใส่แป้งนัว
ลวกผักใส่แป้งนัวเพิ่นเฮ็ด
<laughs> เอ้ยก็กลัวเจ๊ดำอีก
บ่ได้ธรรมดา
ข้าวก็ยังมันคมพี่น้องยังบ่จืด
ขึ้นอีกแล้ว
เออ
อ๋อมาแห้งไป
อืมบริพายยาว
ย่างพี่น้อง
ยังพี่น้องเออ
ยังแข็งอยู่มันทันเปื่อยสักนิด
ยังแข็ง
เอ้ยลวกอ่อนแล้วมันบ่เป็นกิน
ยังแข็งกว่าโดอยู่บ่
เอ๊ะแข็งไปฮะ
เขียนกระดูกแต่ขี้เดียด
นั่นน่ะ
โอ้มันยังบ่สุกเนาะ
มันยังบ่สุก
มันยังบ่สุกพี่น้อง
ให้ดูมัน
มันก็คือแทกผ้ากับแห้งนะ
เออ ไฟก็แรงเนาะ
แห้งผดแห้งอยู่แต่มันเป็นอย่าง
แต่มันยังบ่สุกใจเย็นๆมันลมเด้มันเฮิ่นแบบว่ามันลุล่วงโอ้คันแม่นนะข้อยว่าลวกผักก่อนน่ะดี
นั่นแล้ว
มักแตงมันสิคายเครื่องหมดแล้วเนาะ
เอาข้าวจ้ำไว้ติ
ตอนนี้บ่ทันแล้ว
ว่าพอเราเห็นลำเบิ่งก่อนแค่ข่าวไม่ถึงมือข่าวยัดช่อมือได้อยู่พวกสร้าง
<laughs> เขาเจ้าว่าจ้ำไว้แล้วมันจั่งบ่
มันจังบ่คลายเครื่อง
คายเครื่องบ่ อ๋อ
อืม อืม
โอ้ยเอาลงหน้ามันกระเจือนเลยตักออก
เขาสิว่าไผจ้ำมาก่อนกินเองซะ
เออ
กินก่อนสร้าง
ยาก
เออจำในหันได้เฮ้ย
เออ
เหม็นลาบปลา
อิหยังคือกันบัว
สูตรบ้านเราพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ
บ้านเฮา
สูตรนะ
คันเวลาเราตำแล้วแล้วคันยังบ่ทันได้กินตอนตำแล้วอย่ามันคายเครื่องแล้วข้าวจ้ำไว้เนาะ
เอาข้าวจ้ำไว้
มันจั่งบ่คายเครื่องเพิ่นว่า คันซั้นแล้วมันสิคายเครื่อง
เขายังเชื่อมต่อ
ห้องนอนสาวจ่อยเราก็ให้เบิ่งแล้วน้อยหนึ่งเนาะ
น้าพี่น้องเอ้ยห้องนอกกลางปานอีหยังโลดปานงู
ห้องนอนหนาวบ่
อืม
ก็รอคนหนาว
ของนอนหนาวและของบ่เอาผัวมานอนนำจักเถื่อ
อืม
เรือนใหม่ก่อนเนาะ
แล้วเฮ็ดขึ้นมาแล้วคือก่อน
เออเรือนใหม่จั่งเอาผัวมานอนนำ
อืม
ตู้เย็นเพิ่นก็สีแดงจึงคืน
สีแดงแผงฤทธิ์หยังวะ
เขาเอาบลูทูธเลยเด้อ
เด้อพี่น้องเอ้ยสาวจ่อยมีฮอดกระต่าเงิน
อันใด
กระต่าสีเงินเนาะ พ่อแม่สิเฮ็ดแล้วกินกับหมากกะทันนี่แซ่บแซ่บ แต่เดี๋ยวนี้
ถ้ามา
บ่ได้เฮ็ดแล้ว
แล้วพี่น้อง
สุกแล้วพี่น้อง ต่อไปก็สิได้ไปให้ ช่างเพิ่นเนาะ กับข้าวช่าง
แล้วแล้วกับข้าว
เพิ่นก็สิมีแนวมากินนำอยู่ดอกบ่แม่นสิมีแต่ของเราดอก
บุญไปเฮือนหลังนั้นผูมัน
สาวจ่อยเอาข้าวไปให้ช่างแล้วพี่น้องบัดนี้ มีน้ำพร้อม พาข้าวพร้อม ยังสิย่างมานำบ่ อีลอยคือบ่ขี่รถนำ นำมัน แม่ อย่าออกไปทั่วที่เด้อไอ้ต้นสิพาไปทางใดหั้นไปยัง บ่าวขอดบ่าวต้นพี่น้องเอ้ย โรงโรงเรียนก็อยู่ใกล้ๆนี้คือบ่มา มาฮอดเรือนเพิ่นแล้วพี่น้องใส่เบิ่งหน่อยหนึ่งเนาะ ว่าเป็นจั่งใด เออ มุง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 หลังคาแล้วพี่น้อง มุงหลังคาแล้วพู้นเด้นะ มุงหลังคาเรียบร้อย นี่แม่เฒ่าเราก็นั่งอยู่ ขอบใจสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe พ้อกันคลิปหน้าสบายดี